อะไรนะ บอกก่อนดีนั่นคืออะไร
เชอรี่ปุ่น
โอ้ยเค้กไม่ใช่เค้กญี่ปุ่นเค้กเฉยๆ เค้กสตรอเบอรี่เนี่ย
เชสตรอเบอรี่ใช่ไหม ตีกันเลยว้าว ฉันดูก่อน
เดี๋ยวต้องแกะอันนี้ก่อน
ก่อนแตะ แม่
คะ
ช่ามาแล้ว
จ้า
ช่ามาแล้วช่ามาจากไหน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยจริงเนี่ย ไม่เป็นอ่ะโอ้โห แม่จริงไม่เป็น
เดี๋ยว
เชฟโจนี่ แม่ดูดิมันนวดอ่ะ
มันต้องกินอย่างนี้กระดอก เดี๋ยวมันจะหก อึ๊บ เออ เอา
อ๋อ ชีได้
เสียดายเนาะ นี่
ชีได้มัน ชีมัน โอ้
กินกระทั่งเปื้อนผมเลยเนาะ กินอย่างเงี้ยจะได้ไม่หก ถ้ากินอย่างเงี้ยหกแน่นอนเนี่ย มีลูกเกดด้วยนะนะ
กินได้เหรอ
กินได้สิ ใช้ช้อนตักดิ ค่อยๆนะ ระวังหก
อือ
เคี้ยวด้วย เดี๋ยวติดคอ
งั้นหนูกินลูกแตะให้หมดเลยนะ
ค่ะ แม่นี่กลัวอ้วนปะเนี่ย
อืมอืม ไม่กลัวอ้วนอ่ะ
เอา กิน กินเยอะอ้วนนะ อ้วนไหม
ไปดูปลาอ้วนเด็
<laughs> กินบ้างดิ ซื้อร้านร้านใครเนี่ย
แดมบ้าลูก
เออ ร้านป้าโยก อร่อยไหม
อืม
อืม กินขนมปังด้วยดิ กินแต่แยมอะ
จะแรมเหรอ
จ้า เรียกย่ากินเค้กค่ะ เรียกย่ากินเค้กเร็วๆ
ลากินเชไหม
คะ ก็อยากกินอยู่นะ ไม่ได้ซื้อเค้กมาหรอ ซื้อมาเยอะไหม
ซื้อมาชิ้นเดียววันเนี้ย ยิ้มแป้นเลย บอกว่าจะได้กินเค้ก
น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ อยากกินโจ๊กอยากกินน้ำเต้าหู้อยากกินสปาเกตตี้ กินสปาเกตตี้กล่องเนี่ยกิน ทีเป็นครึ่งกล่อง ลูกสาวหนูชอบชอบชอบกินสปาเกตตี้ที่มันขายอยู่ในเซเว่น กล่องละสี่สิบกว่าบาทกินหมด กินเผ็ดได้ด้วย ขายของไปซื้อของก็ต้องแวะซื้อให้ แล้วพี่รักจะไปซื้อเค้กมาหรือยัง
สตรอเบอรี่
ไหนยิ้มให้แม่หน่อยดิ อือหือ
แม่ดูเนี่ย
อือหือ เก่งจัง
ฟิน
ฟินอุ้ยหนูรู้จักคำว่าฟินด้วยเหรอน้องแมรี่
ใช่
ไหนทำหน้าฟินให้แม่ดูดิ ไหนทำไง
อืม